ตัวละครตัวนี้เป็นอัจฉริยะแถวหน้าของโลก เธอนั้นเป็นผู้สร้างเทคโนโลยีต่างๆนานามากมายที่ทันสมัย เธอเป็นผู้สร้างทั้งบาบิโลน ผู้สร้างทั้งผู้ดูแลแห่งบาบิโลน และเป็นผู้สร้างทั้งเฟรมเกียร์ ความอัจฉริยะของเธอนั้นยากที่จะมีใครสามารถทัดเทียมเธอได้ นอกจากที่เธอจะสุดยอดในเรื่องของความฉลาดแล้ว เธอยังเป็นหญิงสาวสวยที่มีความเซ็กซี่พอสมควร ตัวละครตัวนั้นก็คือ อัจฉริยะผู้สร้างบาบิโลน ศาสตราจารย์เรจิน่า บาบิโลน
レジーナ・バビロン博士です。
やあやあ、僕はレジーナ・バビロン。はじめまして、望月桃矢君。
あ、なんで僕の名前を。
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสุ BasSenpai นะครับผมกับซีรีส์ของ Isekai wa Smartphone หรือว่าไปต่างโลกกับสมาร์ทโฟนครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของข้อมูลตัวละครนั่นเองครับ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลของตัวละครเรจิน่า บาบิโลน ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับเป็นผู้สร้างโครงสร้างแห่งบาบิโลนทั้งเก้าแล้วก็เป็นผู้สร้างผู้ดูแลแห่งบาบิโลนทั้งเก้าเหมือนกันครับ แล้วก็สิ่งประดิษฐ์ที่ทันสมัยต่างๆนานามากมายนะครับที่เราเห็นได้ในซีรีส์เนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็มาจากศาสตราจารย์เรจิน่า บาบิโลนเท่านั้นเลย ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันครับ ประวัติศาสตร์ของเรจิน่า บาบิโลน เรจิน่า บาบิโลนมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ ห้าพัน ปีที่แล้ว ก่อนที่เริ่มเรื่องราวในปัจจุบัน เธอนั้นเป็นอัจฉริยะที่เก่งที่สุดเท่าที่เคยมีมาในยุคเลยทีเดียวครับ และเมื่อประมาณ ห้าพัน ปีที่แล้ว ตัวของเรจิน่า บาบิโลนนั้น เธอเริ่มที่จะสร้างจีนอยขึ้นมา แล้วก็เริ่มสร้างบาบิโลนขึ้นมา หลังจากที่เธอมองเห็นอนาคต ผ่านเครื่องมือวิเศษของเธอครับ อนาคตที่เรจิน่ามองเห็นก็คืออนาคตของโทยะครับตัวของเธอนั้นเห็นว่าโทยะเนี่ยจะมีภรรยาเก้าคน เห็นว่าโทยะเนี่ยจะต้องทำอะไรต่อจากนี้ เห็นว่าโทยะเนี่ยจะมีอนาคตประมาณไหน จากนั้นเนี่ยตัวของเรจิน่าก็เลยเริ่มสร้างบาบิโลนทั้งหมด เพื่อเป็นมรดกตกทอดให้แก่โทยะ และในขณะเดียวกัน ตัวของเธอนั้นก็ได้สร้างจีนอยทั้งหมดเก้าตัว และนอยทั้งเก้าเนี่ยก็จะเป็นจำนวนเดียวกับภรรยาของโทยะในอนาคตเลย จากเท่าที่เธอเห็นผ่านยานทิพย์นั่นเองครับ ในการสร้างบาบิโลนกับนอยส์นี้นะครับผมก็มีทั้งความโชคดีแล้วก็ความที่โชคไม่ดีเหมือนเหมือนกัน ความโชคดีก็คือบาบิโลนแต่ละแห่งเนี่ยถูกสร้างออกมาอย่างดี มีนวัตกรรมที่ทันสมัยแล้วก็มีความครบครัน แต่ก็มีโชคไม่ดีอยู่นะครับผมตรงที่ว่านอยบางตัวเนี่ยได้กลับกลายเป็นตัวตนนะครับที่ไร้ประโยชน์ อย่างเช่นแฟมเนี่ยก็จะเป็นคนที่ไม่ยอมหยุดอ่านหนังสือเลย แล้วก็จะมีความเกียจคร้านของโนเอล และจะมีความซุ่มซ่ามแล้วก็น่ารำคาญของพาเช่ ความวิปริตแบบความผาซากนะครับของเชสกา แล้วก็จะมีพฤติกรรมโลลิคอนนะครับของแอตแลนติกาอีกต่างหาก สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นนวัตกรรมนะครับผมที่โชคไม่ดีสักเท่าไหร่ที่เธอเนี่ยได้สร้างขึ้นมา อย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่านอยส์เหล่านี้นะครับผมจะดูไร้ประโยชน์ ดูเป็นสิ่งที่มีข้อบกพร่อง แต่เรจิน่านะครับก็ไม่ได้ทอดทิ้งพวกเธอไปไหน เรจิน่าเนี่ยก็ยังใช้พวกเธอนะครับผมให้กลายเป็นผู้ดูแลบาบิโลนในแต่ละแห่งอยู่ดี แล้วก็ก่อนที่เรจิน่า บาบิโลนจะเสียชีวิตเนี่ย ตัวของเรจิน่าเนี่ยได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ทั้งหมดของเธอนะครับในการนำสมองของเธอเนี่ยไปวางไว้ในจีนอยตัวสุดท้ายครับที่เธอได้สร้างขึ้นมา ในการที่เรจิน่าเนี่ยจะย้ายไปยังร่างใหม่ได้เนี่ยมันก็ต้องมีขั้นตอนที่เหมาะสม มีกระบวนการต่างๆนานานะครับผมที่จำเป็น อย่างเช่นต้องการเวทมนต์จำนวนมากนะครับผมในการเปิดใช้งานร่างใหม่ ร่างใหม่ของเรจิน่าเนี่ยก็จะมีความที่ใกล้กับความเป็นอมตะมากๆเลยครับด้วยความที่มันต้องการกระบวนการต่างๆนานามากมายเนี่ยตัวของเรจิน่าเนี่ยจึงให้อาราติกานะครับตั้งเวลาเพื่อบังคับให้โทยะเนี่ยสามารถมาค้นพบเธอได้ สามารถมาช่วยเธอได้นั่นเองครับ ภายหลังจากที่โทยะเนี่ยค้นพบห้องวิจัยแห่งบาบิโลนตัวของเขาเนี่ยก็ทำตามคำขอของเรจิน่าที่วางแผนไว้ นั่นก็คือการชุบชีวิตเรจิน่าขึ้นมาครับ หลังจากที่เธอตื่นขึ้นมาเนี่ยเธอก็มีความสนใจเกี่ยวกับสิ่งต่างๆนานามากมายเลยโดยเฉพาะสมาร์ทโฟนของโทยะครับตัวของเธอเนี่ยเชื่อว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีแห่งยุคเลย ที่สามารถขับเคลื่อนนะครับผมโลกให้ไปสู่ยุคสมัยใหม่ได้ ในช่วงเวลานั้นนะครับโทยะเนี่ยก็เปิดเผยว่าเขาเนี่ยมาจากอีกโลกหนึ่งซึ่งเป็นโลกนะครับผมที่มีประเทศญี่ปุ่น โดยโลกที่โทยะจากมาเนี่ยก็เป็นโลกที่ก้าวหน้ากว่าโลกปัจจุบันไปอย่างมาก โทยะเนี่ยก็ได้มีการเตือนเรจิน่าบางอย่างนะครับผมทั้งสงครามที่อาจจะเกิดขึ้นได้ สงครามนะครับผมที่มีเทคโนโลยีมาเกี่ยวข้อง ทั้งสงครามที่เกิดจากการพัฒนาเทคโนโลยีที่มากเกินไปนะครับ หลังจากที่เธอเนี่ยได้รับคำเตือนจากโทยะ เรจิน่าเนี่ยจึงตัดสินใจนะครับที่จะมุ่งเน้นไปที่เทคโนโลยีทางโลกมากขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายนะครับต่อโลกของเธอ ซึ่งในปัจจุบันนะครับเธอใช้เวลาในการออกแบบเฟรมเกียร์ใหม่ ทั้งอาวุธและก็อุปกรณ์ต่างๆของเฟรมเกียร์ตลอดจนการสร้างเทคโนโลยีระดับโลกขึ้นมาอีกด้วย อย่างเช่นการสร้างยานพาหนะพลเรือนครับหรือว่ารถยนต์ แล้วก็จะมีทั้งการจำลองสมาร์ทโฟนของโทยะครับ และต่อจากนี้นะครับเธอเนี่ยก็จะเป็นตัวละครนะครับที่อยู่เคียงข้างโทยะเลย เธอเนี่ยเป็นคนที่คอย support โทยะนะครับผมอยู่อย่างเสมอเลย ทั้ง support ในเรื่องของความรู้ ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนานา ที่เธอเนี่ยคอยพัฒนาทั้งเฟรมเกียร์อาวุธต่างๆนานาเกราะป้องกัน อุปกรณ์ที่ทันสมัยนะครับผมให้กับโทยะนั่นเอง นี่คือประวัติศาสตร์ของอัจฉริยะที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดในโลก อย่างศาสตราจารย์เรจิน่า บาบิโลนครับ คำอธิบายส่วนบุคคลของเรจิน่าชื่อเต็มของเธอเนี่ยก็คือเรจิน่า บาบิโลน โดยเธอจะมีชื่อเล่นก็คือศาสตราจารย์แห่งบาบิโลน สายพันธุ์ของเธอเนี่ยเดิมทีแล้วเป็นมนุษย์ครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นไซบอร์กครับหรือว่าหุ่นยนต์เพศหญิง ในส่วนของสีตาแล้วก็สีผม ในตอนที่ยังเป็นมนุษย์เนี่ยตัวของเธอเนี่ยจะมีสีผมเป็นสีบรอนซ์แล้วก็มีดวงตาสีทอง แต่ถ้าหากอยู่ในร่างของ Android หรือว่าไซบอร์กเนี่ยตัวของเธอเนี่ยจะมีสีผมเป็นสี gold ครับผมหรือว่าสีทอง แล้วก็จะมีดวงตาสีเขียวหยกครับ สถานะตอนนี้ของเธอเนี่ยก็คือยังมีชีวิตอยู่ครับผมแต่ว่าไม่ใช่ร่างที่แท้จริง ส่วนสถานภาพการสมรสนะครับผมตอนนี้ก็คือเธอยังซิงเกิลอยู่นะครับผมหรือว่ายังโสดอยู่ครับ โดยหน้าที่หรือว่าอาชีพของศาสตราจารย์เรจิน่าก็คือจะมีทั้งผู้วิเศษแห่งอาณาจักรพาเทโนอัน มีทั้งวิศวกรเวทมนต์แห่งพาเทโน และเธอเนี่ยก็จะเป็นทั้งนักวิชาการเวทมนต์และวิศวกรแห่งอาณาจักรบรินฮิล สังกัดของเรจิน่าเนี่ยก็จะมีอยู่หลายสังกัดเลย สังกัดดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์นะครับผมพาเทโน แล้วก็จะมีสังกัดของบาบิโลน แล้วก็จะสังกัดอาณาจักรบรินฮิลครับโดยคนที่ให้เสียงพากย์ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็คือคุณโคโตบุกิมินาโกะ รูปร่างของเรจิน่า เรจิน่านะครับผมจะเป็นหญิงสาวสวยในวัย ยี่สิบ ปี ที่ผมสีบลอนด์ยาวถึงเอว แล้วเธอเนี่ยก็สวมแว่นตาทรงกลมแล้วก็คาบบุหรี่ไว้ในปาก ชุดที่เธอสวมใส่นะครับผมก็จะมีความเซ็กซี่มากๆเลย ที่เป็นชุดนะครับแนววิชาการแล้วก็มีการเปิดส่วนหน้าอก แล้วก็จะมีถุงน่องยาวสีดำที่มีความเซ็กซี่ และเธอเนี่ยก็สวมเสื้อกาวสีขาวนะครับที่ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นด็อกเตอร์ ให้ความรู้สึกนะครับผมเหมือนเป็นศาสตราจารย์นั่นเอง แล้วก็หลังจากที่สติหรือว่าสมองของเธอเนี่ยถูกถ่ายโอนไปยังนอยส์ เธอจะปรากฏตัวนะครับเป็นเด็กอายุ สิบ ขวบ ที่ผมสีทองยาวถึงเอว แล้วก็จะมีดวงตาสีหยกคู่หนึ่งครับ บุคลิกภาพของเรจิน่า เธอนั้นเป็นอัจฉริยะที่มีความเก่งกาจ มากด้วยความสามารถ มากด้วยความรู้ แต่ว่าเธอเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่เร้าอารมณ์แล้วก็เป็นคนที่ลามกพอสมควรเลย เช่นในช่วงแรกที่เธอพบกับโทยะ เธอยกกระโปรงขึ้นครับ แล้วก็โชว์กางเกงในสีดำลายลูกไม้ตัวโปรดของเธอนะครับผมให้กับโทยะได้เห็น แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเธอยังชอบแกล้งโทยะนะครับผมด้วยคำแนะนำแปลกๆ ด้วยคำแนะนำนะครับผมในทางที่ผิดเสมอเลย ถึงแม้ว่าเรจิน่าเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะลามกมากๆ แต่เธอเนี่ยก็เป็นคนที่หมกมุ่นนะครับผมอยู่กับการสร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ และค้นหาเทคโนโลยีใหม่ๆอีกด้วย เธอเนี่ยจะหมกมุ่นนะครับผมทั้งการศึกษา การทำซ้ำ ทั้งการปรับปรุงนะครับผมให้สิ่งประดิษฐ์มีความยิ่งใหญ่มากขึ้นไปอีก และนอกจากนี้นะครับเธอยังเป็นแฟนอนิเมะแนวหุ่นยนต์ตัวยงเลย และเธอนะครับยังเฝ้าดูอนิเมะแล้วก็นวัตกรรมต่างๆ จากโลกของโทยะนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบอาวุธ ในการเป็นแรงบันดาลใจนะครับผมในการออกแบบเฟรมเกียร์ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับในการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆของโลกอีกด้วย และก็ยังไม่เพียงแค่นั้น ตัวของเรจิน่ายังเป็นคนที่กระตือรือร้นนะครับที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆนานา ถ้าหากเธอนะครับมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วเนี่ย เธอก็จะหมกมุ่นกับสิ่งนั้น เธอก็จะมีความตั้งใจอย่างสูงมากๆที่จะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จให้ได้ นี่แหละครับผมคือบุคลิกภาพของอัจฉริยะแห่งโลกเรจิน่า บาบิโลนครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถต่างๆของศาสตราจารย์เรจิน่า บาบิโลนกัน ความสามารถที่หนึ่งก็คือ All Magic Attribute หรือว่าความสามารถเวทมนต์ทั้งหมด เรจิน่าเนี่ยเป็นอีกบุคคลหนึ่งนะครับผมที่มีความถนัดเวทมนต์ในทุกๆธาตุ ดินน้ำลมไฟมืดแสงเนี่ยเธอสามารถใช้งานได้หมดเลย และนอกจากนี้นะครับเธอยังสามารถใช้เวทมนต์ไร้ธาตุหรือว่าเวทมนต์ที่เป็นโมฆะได้อีกด้วยครับ ความสามารถในการใช้เวทมนต์ในทุกๆธาตุเนี่ยก็จะเหมือนกับความสามารถของโทยะเลย แต่ว่าถึงแม้จะเหมือนแต่ว่าก็ไม่เหมือนครับ ตรงที่ว่าความสามารถเวทมนต์ของโทยะเนี่ยเป็นพรนะครับผมที่พระเจ้าแห่งโลกเนี่ยได้มอบให้กับโทยะ แต่ในทางฝั่งของเรจิน่าเนี่ยจะเป็นคุณสมบัติตามธรรมชาติทั้งหมดเลย ในส่วนเวทมนต์ไร้ธาตุหรือว่าเวทมนต์ที่เป็นโมฆะของเรจิน่าเนี่ยก็คือเวทมนต์ Analyze ครับหรือว่าเวทมนต์วิเคราะห์ โดยวิเคราะห์เนี่ยเป็นเวทมนต์ส่วนตัวของเรจิน่า โดยเป็นเวทมนต์นะครับที่ช่วยให้เธอเนี่ยสามารถวิเคราะห์การทำงานภายในของสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนานาได้ครับ ความสามารถที่สองก็คือ Genius Intelligence หรือว่าความฉลาดระดับอัจฉริยะ ตัวเรจิน่าเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในตัวละครมนุษย์นะครับที่ฉลาดมากที่สุดในซีรีส์ ซึ่งสามารถวัดความฉลาดของเธอเนี่ยได้จากสิ่งประดิษฐ์นะครับที่เธอได้สร้างขึ้นมาเลย ผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรจิน่าเนี่ยก็ได้แก่บาบิโลทั้งเก้า ทั้งนอยส์นะครับผมที่เป็นหุ่นยนต์เพศหญิงอัจฉริยะ ทั้งเฟรมเกียร์นะครับที่เป็นกันดั้มเนี่ยที่สามารถใช้ในงานต่อสู้ได้ และนอกจากนี้นะครับยังมีสิ่งประดิษฐ์อีกมากมายเลยนะครับผมที่ถูกเก็บไว้ในคลังเก็บของ แล้วก็ยังมีสิ่งประดิษฐ์อีกมากมายเลยนะครับผมที่เป็นตัวชี้วัดถึงความฉลาดของเธอ ในการที่มนุษย์คนหนึ่งนะครับจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ขึ้นมาได้เนี่ยก็เป็นตัวชี้วัดเลยว่ามนุษย์คนนั้นเนี่ย มีความเก่งแล้วก็มีความฉลาดที่สุดนั่นเองครับ ในเมื่อเราพูดถึงสิ่งประดิษฐ์ต่างๆของเรจิน่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสิ่งประดิษฐ์นะครับที่เธอได้สร้างขึ้นมากันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง สิ่งประดิษฐ์อย่างที่หนึ่งก็คือ Babylon Sister ครับหรือว่าผู้ดูแลแห่งบาบิโลน โดยเรจิน่านะครับได้สร้าง Android เพศหญิงขึ้นมานะครับในการดูแลบาบิโลนในแต่ละแห่ง แต่ว่าก็มีความโชคร้ายหน่อยๆนะครับผมตรงที่ว่า Android บางคนเนี่ยได้กลายเป็นคนนะครับที่มีนิสัยเสียมากๆเลย สิ่งประดิษฐ์อย่างที่สองเนี่ยก็คือ Piece of Babylon หรือว่าชิ้นส่วนของบาบิโลน โดยก็จะเป็นเกาะลอยฟ้าหรือว่าอาณาจักรนะครับที่เรจิน่าเนี่ยได้สร้างขึ้นมา ที่เธอสร้างขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อให้มันเป็นมรดกนะครับผมสำหรับโทยะ สร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้โทยะได้ใช้งาน โดยชิ้นส่วนของเกาะลอยฟ้าเนี่ยก็จะมีนวัตกรรมต่างๆนานามากมายเลย ทั้งโรงงานสวนลอยฟ้า ห้องเก็บของ ห้องวิจัย ห้องเล่นแร่แปรธาตุ ป้อมปราการหรือว่าหอคอยก็มีเหมือนกัน สิ่งประดิษฐ์อย่างที่สามเนี่ยก็คือ Flame Gear โดยเป็นหุ่นยนต์ขนาดยักษ์นะครับที่เรจิน่าสร้างขึ้นมาเนี่ยในการต่อสู้กับพวกเฟสครับ สิ่งประดิษฐ์อย่างที่สี่ก็คือ Jewel of Future Vision หรือว่าเครื่องรางนะครับในการมองเห็นอนาคต โดยเป็นสิ่งประดิษฐ์เนี่ยที่สามารถแสดงเห็นถึงอนาคตของคนคนนั้นได้ครับ แต่ว่าก็โชคไม่ดีนักนะครับผมเพราะว่าตัวของเรจิน่าเนี่ยมองเห็นแต่อนาคตของโทยะ ทั้งความโชคดีหรือว่าความโชคร้ายของโทยะเนี่ยเธอก็จะเห็นหมดเลย ในการที่เธอมองเห็นแต่อนาคตของโทยะเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากที่ว่าโทยะเนี่ยมีคุณสมบัติทั้งหมดนะครับผมที่ตรงกับของเธอเป๊ะๆเลย มันก็เลยทำให้เธอกับโทยะนะครับผมมีความลิงก์แล้วก็มีความเชื่อมต่อกันทำให้เรจิน่าเนี่ยสามารถมองเห็นอนาคตของโทยะได้ สิ่งประดิษฐ์อย่างที่ห้าก็คือ Reverse World Transfer Gate หรือว่าประตูเคลื่อนย้ายระหว่างโลก โดยเป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับผมที่ช่วยในการเดินทางหรือว่าการขนส่งระหว่างโลกครับ ซึ่ง gate นี้นะครับเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีความยิ่งใหญ่มากๆที่สามารถพลิกอนาคตของโลกได้เลยทีเดียว สิ่งประดิษฐ์อย่างที่หกก็คือ Exclusive Frame Gear Type หรือว่าประเภทของ Frame Gear นะครับผมที่มีความเฉพาะ โดยก็จะเป็น Frame Gear นะครับผมทั้งสำหรับโทยะ Frame Gear นะครับสำหรับสาวๆของโทยะด้วย โดยก็จะเป็นเครื่องเฉพาะเครื่องที่มีความพิเศษนะครับที่เหมาะสมกับแต่ละคน อุปกรณ์ชิ้นที่หกก็คือ Frame Gear Equipment หรือว่าอุปกรณ์ของ Frame Gear ต่างๆครับ โดยก็จะมีทั้งปืนของ Frame Gear เกราะป้องกันของ Frame Gear ฟังก์ชันแล้วก็นวัตกรรมต่างๆนะครับผมของ Frame Gear ด้วย สิ่งประดิษฐ์อย่างที่เจ็ดก็คือ Various Sex Related Drug หรือว่ายาที่มีความเกี่ยวกับเซ็กต่างๆ ก็จะมีทั้งยาปลุก ยาเร้า ยากระตุ้น ยาเพิ่มความอึด ยาอะไรต่างๆนานานะครับผมที่มีความเกี่ยวกับเรื่องทางเพศ ซึ่งเราสามารถเห็นได้นะครับผมที่มันถูกเก็บไว้ในห้องทดลองเล่นแร่แปรธาตุเลย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีมากกว่านี้อีกมากมายเลย ถ้าพูดถึงเรื่องของสิ่งประดิษฐ์ของเรจิน่าเนี่ยมันมีความมากมายมากๆ มากขนาดที่ว่านับไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียว แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับผมที่สิ่งประดิษฐ์เหล่านี้เนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยออกมาทั้งหมด ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ของเรจิน่า บาบิโลนเนี่ยกับตัวละครอื่นๆกันดีกว่า ตัวละครที่หนึ่งครับก็คือโมจิซึกิโทยะ โทยะเนี่ยเป็นคนนะครับที่เธอมองเห็นอนาคตผ่านสิ่งประดิษฐ์ของเธอ จากนั้นเรจิน่าเนี่ยก็ได้ออกแบบแล้วก็สร้างชิ้นส่วนต่างๆของบาบิโลนตามสิ่งที่เธอเห็นนะครับผมเกี่ยวกับอนาคตของโทยะ ซึ่งเธอเชื่อว่านะครับผมมันเป็นความชอบของโทยะนั่นเอง ความสัมพันธ์ที่สองเนี่ยก็คือสาวๆผู้ดูแลแห่งบาบิโลนโดยเป็นหุ่นยนต์พิเศษที่เธอได้สร้างขึ้นมาครับโดยเรจิน่าเนี่ยออกแบบมานะครับผมเพื่อให้หุ่นยนต์เหล่านี้เนี่ยสามารถควบคุมแล้วก็บำรุงรักษาโครงสร้างต่างๆของบาบิโลนได้โดยก่อนหน้านี้นะครับหุ่นยนต์เหล่านี้เนี่ยก็ภักดีต่อเธอครับจนกระทั่งโทยะเนี่ยได้ผ่านการทดสอบแล้วก็ได้กลายเป็นเจ้านายคนใหม่นะครับผมของสาวๆผู้ดูแลแห่งบาบิโลนไปความสัมพันธ์ที่สามเนี่ยก็คือเจ้าสาวของโทยะครับ โดยพวกเธอเนี่ยยอมอดทนนะครับผมกับเรจิน่าเพราะว่าสาวๆนะครับผมเชื่อว่าเรจิน่าเนี่ยจะมีประโยชน์นะครับผมแล้วก็สามารถช่วยทั้งโทยะช่วยทั้งอาณาจักรบรินฮิลในอนาคตได้แต่ถึงอย่างนั้นนะครับผมพวกเธอเนี่ยก็ไม่ชอบความวิปริตของเรจิน่าสักเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่เพียงแค่นั้นนะครับผมสาวๆเนี่ยไม่ถูกใจตรงที่ว่าเรจิน่าเนี่ยชอบเข้าไปอยู่กับโทยะชอบไปแกล้งโทยะชอบใช้เวลาร่วมกับโทยะมากมายเลยจนขนาดที่ว่าเรจิน่าเนี่ยเปรียบเสมือนกับภรรยาอีกคนหนึ่งของโทยะเลยทีเดียวดังนั้นนะครับผมสาวๆของโทยะเนี่ยเขาเลยไม่ปลื้มสักเท่าไหร่ครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างความสัมพันธ์นะครับผมของเรจิน่า บาบิโลนเนี่ยกับตัวละครอื่นๆนั่นเองครับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมส่วนเสริมหรือว่าเรื่องที่คุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับเรจิน่า บาบิโลนนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างเรื่องที่หนึ่งเนี่ยก็คือสีตา Android ของเรจิน่านะครับจะเป็นสีเขียวหยกทั้งในเวอร์ชันของ web novel แล้วก็ในเวอร์ชันของ light novel แต่ว่าก็จะมีในบางเวอร์ชันนะครับที่สีตาของเธอเนี่ยจะเป็นสีแดงอย่างเช่นในเวอร์ชันของภาพประกอบ light novel ครับ ส่วนเสริมเรื่องที่สองเนี่ยก็คือในร่างเดิมของเรจิน่าเรจิน่าเนี่ยจะมีนิสัยเสียนะครับในการทำงานจนสมองของเธอเนี่ยมีความเหนื่อยล้าสมองล้าไปดังนั้นนะครับเธอจึงจดจำสิ่งประดิษฐ์ที่เธอสร้างขึ้นมาไม่ได้จริงๆว่าเธอเนี่ยได้สร้างอะไรไปแล้วหรือว่าสร้างอะไรมาแล้วหรือว่าสร้างไปกี่เท่าไหร่แล้วนะครับผมเธอเนี่ยจำไม่ได้เลย นี่ก็คือข้อมูลนะครับของศาสตราจารย์เรจิน่า บาบิโลนหรือว่าอัจฉริยะนะครับที่มีความยิ่งใหญ่มากที่สุดในโลกนั่นเองครับก็ข้อมูลในคลิปนี้นะครับผมถ้าหากมีส่วนผิดพลาดประการใดหรือว่ามีส่วนตกหล่นยังไงเนี่ยผมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปในส่วนของข้อมูลตัวละครนะครับผมทุกๆคนเนี่ยอยากฟังข้อมูลของตัวละครตัวไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปอ่านนะครับผมแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันแน่นอนครับในคลิปนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้วฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ลงในช่องของ BasSenpai นั่นเองแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรเรื่องอะไรประเด็นเรื่องไหนแล้วเจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ